สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพชระ พูลเจริญภักดีนะครับ วันนี้ก็ไปหลายจังหวัดปทุมธานี ไล่กันไปนครสวรรค์ย้อนลงมาอุทัยธานีชัยนาทจนสิงห์บุรีครับ ก็ไปตามหาจานบินว่ามีใครรู้เห็นไหมจานบินเพราะมันเล่าเลยใน Facebook ในโซเชียลว่ามีจานบิน บรรทุก สัตว์มาจากนอกโลก เป็นคนครึ่งสัตว์หน้าคล้ายคนหางเป็นตะกรวดนะฮะเห่าได้คล้ายสุนัข มันมีจริงไหมพี่น้องช่วยกันสืบค้นแล้วก็ ช่วยบอกต่อมาถึงผมด้วย สัตว์ประหลาดพันธุ์ใหม่มาจากนอกโลกมากับจานบิน แล้วมันมาบินแล้วมาจอดตรงไหนมันมายังไงใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง ใช้อะไรเป็นกัปตันนะฮะ มันแปลกน่าคิดนะครับสงครามข่าวลือ สงครามที่มากับน้ำท่วมมากับ180วันใกล้จะถึงการเลือกตั้ง มันมีจริงไหมจานบินที่ว่า มันมีจริงไหมไอสัตว์ครึ่งคนคนครึ่งสัตว์ที่มากับจานบิน มันน่าศึกษามันน่าสงสัยครับ แต่ถ้าเป็นคนมันมีสี่จำพวก แต่ถ้าสัตว์ครึ่งคนมากับจานบินนี่เราไม่รู้ครับเพราะว่า ผมก็ไปมาทั่วประเทศแล้วมีแต่ว่า กองบินของทหารอากาศ กองบิน41กองบิน42แล้วก็ว่ากันไปหรือว่าศูนย์การบินทหารบกของกองทัพบก อันนี้ก็จะมีนักบินผลิตเรื่องกัปตันเครื่องบินเลยนะครับแล้วก็ต้องไปสิทธิ์การบิน แต่วันนี้สงครามข่าวลือกันซัดโซเชียลว่า มีจานบินมาจากนอกโลก บรรทุกคนครึ่งสัตว์ และไอ้คนครึ่งสัตว์ที่มาจากนอกโลกมากับจานบินมันจะมีสมองความคิดเหมือนคนที่เกิดในโลกมนุษย์หรือไม่ มันจะมีสัมมาวาจาเหมือนชาวพุทธหรือไม่ อันนี้ มันน่าสงสัยมันน่าแปลกนะครับ แล้วไอ้สัตว์ครึ่งคนในคนครึ่งสัตว์เนี่ยมันเป็นลูกศิษย์ ของใครสำนักไหนประเทศไหนเมืองอะไร ไอ้นอกโลกมันมี วัดมีอะไรเหมือนประเทศไทยมีศาสนาเหมือนประเทศไทยไหมแปลกไหมฮะมันต้องค้นหากันยกใหญ่แล้ว ครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องที่รักช่วยกันดูนะฮะน้ำก็ขึ้นสูงแล้ว ผมผ่านมาเมื่อตอนเย็นผ่านที่ชัยนาทมโนรมดูไปถึง พรหมบุรีท่าช้างน้ำก็ขึ้นสูงนะฮะ แต่ผมไปทุกจังหวัดผมไม่เห็นจานบินนะครับแต่มีเสียงลือว่า มีสัตว์ครึ่งคนคนครึ่งสัตว์ หน้าเป็นคนหางเป็นตะกรวด แต่เห่าได้คล้ายสุนัขมามันไปกันใหญ่แล้วประเทศไทย วันนี้ มันไม่น่าจะขำนะครับ ท่านอย่าไปขำอย่าไปหัวเราะนะครับ แต่ผมเนี่ย สงสัยแล้วว่ามันมีจริงไหมไอ้จานบินที่ว่า และไอ้สัตว์คนครึ่งสัตว์ที่มากับจานบินครับใครพบเห็นจานบินที่มาจากนอกโลกนะฮะใครพบเห็นคนครึ่งสัตว์สัตว์ครึ่งคนหน้าคล้ายคนหางเป็นตะกรวด มากับจานบินเห่าได้มุสาวาทได้นะ ช่วยถ่ายรูปส่งมาให้ทีนะครับผมไม่เคยเห็นจริงๆเลย มันจะมีสงครามข่าวลือเช่นนี้หรือประเทศไทยมันไม่น่าจะใช่นะฮะ คนไทยเราเมืองพุทธนะครับสัตว์เดรัจฉานไม่น่าจะมากับจานบินจากนอกโลกได้ ไม่เป็นไรครับถ้ามา กับนอกโลกหรือมาจากเราก็สวดมนต์นะฮะ สวดบทพาหุงมหากาเนี่ย แล้วก็ให้มันเป็นไปนะฮะให้ ขออภัยขอให้ชิบหายไหวป่วงครอบครัว จงมีความเป็นไปลูกเต้าติดยาเสพติด จบชีวิตให้มันสิ้นไปในโลกนี้นะฮะไปไหนก็ให้ธรณีสูบนะครับทำมาหากินก็ให้อย่าเจริญให้ คือให้มันย่ำแย่ลงแล้วก็พบกับสิ่งวิบัติและไม่ดีครับ ครับช่วยค้นหานะครับว่ามีจานบินจากนอกโลกจริงหรือไม่และไอสัตว์ที่มากับจานบินคนครึ่งสัตว์นั้นหัวใจมันเป็นเยี่ยงใดครับขอบคุณครับพชร พูลเจริญภักดี ตามหาจานบินและไอสัตว์ครึ่งคนที่มากับจานบินครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเอกบางโหลงนะครับต่อต้านคนโกง คนทำร้ายสถาบัน และก็ต้องส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะครับ ผมกลับเรียนมาตลอดว่า ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างแล้วก็ อากาศยานที่เรียกว่าจานบินเนี่ย มี เจดอศิษย์วัดดัง กับคนหนีคดี นำเข้ามาซึ่งมันก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ โดย เรดาร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า ผมเรียนมาตลอดว่า ปี 2-3 ปีที่ผ่านมามีสัตว์อุบาท สัตว์นะฮะเพราะว่า งูเห่าก็ดี พังพรก็ดี ตะกรวดก็ดี ไม่ใช่คนเป็นสัตว์ นะฮะทีนี้พอพังพรผสมกับตะกรวด จะออกลูกมาเป็นอะไรมาเป็นแม่มดพ่อมด แม่มดหล่อแหล พ่อมดโกหกคำโตเพื่อ ทำร้ายสถาบันครับ พี่น้องที่เคารพครับมันชั่วช้าสามานไหมครับ สถาบันไม่จะทำอะไรให้เลยมีแต่ส่งเสริมความเจริญนะฮะผมกล่าวเรียนตรงๆเลย พ่อหลวงร.9ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง พ่อหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดพระองค์ทรง เสด็จทรงงานตามพ่อหลวงร.9พระพันปีหลวงมาอย่างหนักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนไปกระทั่งจังหวัดเลยทุกๆที่เลยนะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่ต่อไป ผมลุงเอกบางฉลงก็จะต้องบอกเล่านะครับ วันนี้เรา จะต้องจับมือประชาชนเริ่มจะทนไม่ไหวกับพฤติกรรม แม่มดตอแหลไอ้พ่อมดโกหกคำโต มีเจตนาเดียวเพื่อจะทำร้ายสถาบันนะฮะ เพราะอะไรครับพังพรเป็นสัตว์ นี่พังพรออกลูกมันก็ต้องเป็นสัตว์เหมือนพังพรนะครับ มันจะไปยังไงประเทศไทยเวลานี้ ผม บอกกับพี่น้องของผมที่สมุทรปราการ พิษณุโลกเชียงใหม่หลายๆจังหวัดรวมกระทั่งที่นาจอมเทียน แล้วก็ที่ราชเทวะซึ่งมีโครงการคิงไดเนี่ยนะ เราจะต้องช่วยกันออกมาปกป้องต่อต้าน นางมารร้ายแม่มดหลอแหลกับ ไอ้พ่อมดก็คำโตแล้วก็สัตว์อุบาทที่เรียกว่าพังพรเนี่ยลูกนางพังพรนะฮะ เวลานี้มัน ลามปามเลยเถิดไปนะฮะแล้วก็ เพราะอะไรฮะเพราะลุงตู่ออกมาต้านพวกนี้ ออกมากำจัดกีฬาสี เมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 ซึ่งเบื้องหลังกีฬาสีมันก็ซ่อนดาบซ่อนอาวุธไว้เพื่อทำลายสถาบัน มาโดยตลอด โดยไอ้ชั่วคนเดียวที่ป่าว่าหรือไอ้ชั่วบางคน แล้วก็ปัจจุบันมันถ่ายเถาขยายผลขยายเผ่าพันธุ์จากคนสู่สัตว์ นะฮะ เราจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่า เราจะต้องมาเคียงข้างลุงตู่เพราะลุงตู่เนี่ยท่านต่อต้าน ขบวนการทำร้ายสถาบันมาตลอดนะครับอันนี้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกันมือหรือหาเสียงไม่ใช่นะฮะแต่ว่า ผม เป็นคนชอบเที่ยวนะครับแล้วก็มีเพื่อนทำท่องเที่ยวด้วยกันสมุย เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนทุกๆที่นะฮะพัทยานาจอมเทียนแล้วก็ตามลุงตู่ไป ในยุคคสช.ลุงตู่ท่านประกาศ ปกป้องสถาบันท่านไม่ยอมให้ใครมาทำลายสถาบัน มาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็ต้อง พูดความจริงนะฮะ ผมต้องพูดความจริง เพราะผมเป็นคนไทยครับ วันนี้คุณจะปล่อยเย้าเย้าเย้าโดยไม่มีมาตรการควบคุมเลยคุณบอก ห้ามหาเสียงเกี่ยวกับสถาบันแล้วผมถามว่ากกต.เนี่ย ผมไม่รู้ทำอะไรอยู่ไอ้ที่มันหาเสียงทุกวันเนี่ยนะผมไปเจอมากับตัวเองเลย ครับ มันทำลายสถาบันชัดๆพยายามพูดจาส่อเสียดเสียดสีจะยกเลิกมาตรา 1-2 ผมถามว่า สถาบันไปทำอะไรให้พวก สัตว์นรกเดนนรกทั้งหลายเนี่ยผมถามจริงๆเลยนะครับ พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทุกประการเลยนะฮะ คือไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเผาบ้านเผาเมือง หรือโกงจำนำข้าวนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย มันมีบรรทัดฐานมีคำพิพากษาอยู่แล้ว ไอ้คนหนีคดีมันก็หนีไปเองโดย สมัยไหนไปดูกันนะฮะวันนี้ผมจะไม่พูดแล้วผมพูดว่า ทำไมถึงมีการพยายามจะ คิดไม่ดีต่อลุงตู่ผมไปเจอเองนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยผมไปเจอเอง แล้วติดตามมา ตั้งแต่ปลายปี63 64อะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ เห็นพฤติกรรม หมอคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เสนาบดีขี้เลื้อนบางคน สองคนนะ ตะกรวดจากบางสายน้ำ พวกเรา ก็ต้องเตรียมการจะนิ่งเฉยไม่ได้ต่อไปนี้เรามีอะไรต้องบอกต่อกันต้องจับมือกันลุกขึ้นสู้นะฮะ วันนี้เราไปยึด ต่างแดนโดยคนชั่วคนหนีคดี ล็อบบี้ยิสต์ในประเทศ โดยตระกูลสัตว์นะครับ เพราะผมบอกมาแต่ต้นแล้วไม่ใช่พูดนะพูดมาเป็นปีแล้วว่า ไอ้ตะกรวด งูเห่า พังพร เป็นสัตว์ สัตว์ชั่วร้ายมากับจานบิน เจ้าสำนักล่องหนหายตัวได้ไม่ได้หยุดกระทำการนะฮะ มีนางแม่มดหลอแหลมันก็หลอแหลตลอดเพราะมันเป็นแม่มดไอ้พ่อมดชั่วร้ายมันก็โกหกคำโตตลอดเพราะสันดาน ของการถ่ายเถา ของผู้สืบสันดาน ผมยังไม่อยากจะพูดไม่เพราะมันไม่เป็นมงคลแก่ปากแต่เราไม่รู้จะหาคำพูด ที่มาพูดถึงคนเหล่านี้คนไม่ดีบางกลุ่ม นะฮะผม จำเป็นต้องบอกลูกหลานผม ไปนั่งคุยกับพี่น้องเขตดอนเมืองเมื่อวันก่อน ก็เล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ย ทำไม ไม่มีกระทรวงทบวงกรมไหนออกมาต่อสู้เลย ผมเห็นรัฐบาลเนี่ยนายกลุงตู่ท่านต้องตอบสื่ออยู่ท่านเดียวเลยนะฮะทุกเรื่องเลยทั้งที่ กระทรวงเกษตรผลิตพาณิชย์ขายนะครับกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ได้ประโยชน์จากลุงตู่นะฮะ ลุงตู่ไม่เคยพูดครับลุงตู่สารน้ำพันซาอุฮะ สารพันซาอุเพราะอะไรฮะลุงตู่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมมีสำนักงานนโยบายและแผนสนผ.ถ้าไปดูสนผ.นี่มีอดีตผู้ช่วยทหาร มารับราชการอยู่หลายท่านเลย เพราะนั้นหัวใจลุงตู่เนี่ย30 กว่าปีเนี่ยท่านต้องการให้เศรษฐกิจดีขึ้น สารพันซาอุและทุกกระทรวงทบวงกรมได้ประโยชน์ครับเอาไปหาเสียงกัน ผมเองสัมผัส40 41หลายคนหลายกระทรวงนะฮะเพราะผมมีข้อมูลของ40 41บางคนหลายคนทั้งดีและไม่ดีนะฮะผมมีหมดแล้วเราก็คงต้องสู้ละ หรือเราไปยึดต่างแดน ผู้สื่อข่าวต่างชาติเข้ามาในไทยยังไง ใช้การสื่อสารกันแบบไหนใช้อะไรนะฮะ วันนี้เพียงเพื่อคุณจะทำลายลุงตู่เพราะลุงตู่เป็นแม่ทัพใหญ่ปกป้องสถาบันวันนี้ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่มาพูดความจริงว่าเฮ้ยกกต.คุณต้องออกมาตรการยังไงในเส้นแบ่ง ผมไปนั่งฟังมาหลายที่แล้วครับมันอีหลำตามฉิบละเมิดสถาบันมากเกินไปแล้วนะฮะวันนี้เนี่ย ผมบอกว่าเสือใหญ่กกต.กรรมการการเลือกตั้งคุณต้องรีบประชุมด่วนแล้วเรียกเลขารองเลขามากำหนดกรอบการหาเสียงนะครับ มันชักจะแย่กันไปทุกทีแล้วนะฮะ ยิ่งใกล้จะวันเลือกตั้งเนี่ยกกต.ต้องมีชุดเคลื่อนที่เร็วต้องมีอะไรออกมาเข้มงวดกวดขันมาตรการไม่ให้ละเมิดสถาบันละเมิดเบื้องสูงคุณพยายามจะพูดว่า นักการเมืองอย่าไป พาดพิงสถาบันแล้วผมถามกกต.หน่อยเถอะว่า คุณมีมาตรการยังไงไม่ให้พ่อมดแม่มดมาละเมิดสถาบันครับ คุณพูดได้ไหมว่าหาเสียงคราวนี้ใช้นโยบายคุณไม่ต้องมาแตะต้องมาตรา112กกต.แถลงได้ไหมหาช่องทางกฎหมายได้ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมถามนะครับผมนับถือ กกต.ทุกท่านแต่ว่าเป็นสิ่งที่ วันนี้ คนสมุทรปราการเขต8นะครับ คนดอนเมือง คนเชียงใหม่เขต4เขต5เนี่ย และคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยฝากถามนะครับเป็นคำถามที่ผมอยากจะถามถึง คณะกรรมการการเลือกตั้งที่ท่านไปดูงานต่างประเทศมาเนี่ยว่า ท่านมีแนวความคิดในการจะ ควบคุมไอ้นักการเมืองเฮงซวยที่พยายามจะละเมิดสถาบันหรือว่า เครือข่ายสัตว์ประหลาดที่มากับจานบินยังไงบ้างนะครับ ผมว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งที่มีสายสะพายได้เครื่องราชทั้งหลายเนี่ยต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะ วันนี้ท่านต้องรีบไปคิด ท่านแถลงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่าให้ไปพาดพิงสถาบันหรือไปแอบอ้างไอ้คนชั่วทำลายสถาบันเนี่ยผมถามกกต.ครับถามคณะกรรมการเลือกตั้งนะฮะ กกต.กทมกกต.เชียงใหม่ กกต.ชลบุรีหรือทุกกกต.เลย คุณมีมาตรการเรื่องนี้ยังไงคุณแถลงมาเลยครับ ผมพูดในวันพุธพรุ่งนี้พฤหัสศุกร์วันจันทร์คุณแถลงเลยว่า เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วคุณไม่ต้องมาแตะต้อง112ได้ไหมไปพูดนโยบายของคุณเถอะ ว่าคุณจะทำอะไรประเทศชาติบ้างครับ คือวันนี้เราไม่ได้ออกมา ยุ่งเกี่ยวกับใครแต่เราจะบอกให้ชี้พฤติกรรมให้เห็นว่า วิธีการเลือกคนเนี่ยเขาดูจากประสบการณ์ผมเรียนมาแต่ต้นนะฮะ ผมไม่ได้พูดนะคุณย้อนหลังไปดูตั้งแต่จานดำผมทำมาตั้งปี56 57ตั้งแต่ก่อน ลุงตู่ปฏิวัติเพื่อชาติเนี่ยผมก็บอกมาตลอดว่า ดูที่ประสบการณ์ครับดูที่ การทำงาน ลุงตู่เนี่ยเป็นแม่ทัพภาคที่1เนี่ยเป็นพระอรมนภาค1เนี่ยท่านเคย ในกองทัพเนี่ยจะมีหมดนะฮะเสนารักษ์นทนยุทธยอยยุทธโยธาก็เหมือนกระทรวงหนึ่งพอท่านมาเป็นเสนาธิการทหารบก มาเป็นแม่ทัพ บกผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยคุมหมดนะฮะกรมพระธรรมนูญก็เรื่องกฎหมายกรมแพทย์ทหารบกกรมการสัตว์ นี่แหละผมจะต้องไปหาพี่ๆเจ้ากรมการสัตว์ว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงไอ้จานบินมันบอกว่า ตะกรวดผสมกับพังพรได้จริงไหม วันนี้มีการ กล่าวอ้างมาจากจานบินบอกว่า ตะกรวดผสมกับพังพรได้ออกมาเป็นพ่อมดกับแม่มด แม่มดหลอแหล พ่อมดโกหกคำโต มันช่างอิจหนาละอาใจผมอยากจะถามว่าวันนี้เนี่ย หน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ย ต้องออกมาคิดนะโดยเฉพาะกกต.เนี่ยคุณไปดูงานต่างประเทศมาแล้วนะฮะ คุณต้องมาคิดว่า ทำยังไง ไม่ให้คุณมาแตะต้องมาตรา112ครับ อันนี้คุณไม่ได้นั่นแล้วนะฮะนี่คุณละเมิดนะชัดๆนะครับเห็นชัดๆนะครับ ก็คงมีทางเดียวเราต้องทำหนังสือถามกกต.แล้วก็รอคำตอบจากท่านนะฮะก็พวกเราต้อง พบเหตุการณ์ ซึ่งหน้าหรือเหตุการณ์ที่เราพบเห็นทั้งในสื่อโซเชียลก็ต้องมาช่วยกันแล้ว สอบถามไปนะผมก็ขอใช้โอกาสเนี้ย สอบถามท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมี ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวแต่เป็นเพื่อนในเฟซกับท่านเนี่ยนะ ก็อยากจะถามว่า เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วครับช่วยออกมาตรการมาควบคุมไม่ให้มีการละเมิดหรือจาบจ้วง สถาบัน โดยพยายามจะกล่าวอ้างเรื่องมาตรา112นี่ทุกคนรู้กันหมดนะครับ ผมก็เชื่อว่า หากกกต.สายตาสั้นท่านก็ไปตัดแว่น ถูกไหมครับถ้าสายตายาวท่านก็ไปตัดแว่นซะ อันนี้เป็นคำแนะนำว่าถ้าสายตาแว่นสายตายาวสายตาสั้นสายตายาวก็ไปตัดแว่นเพื่อ ให้การมองเห็นถ้าหูหนวกก็ไปเอาเครื่องเขามีเครื่องหูตึงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมจะกราบเท้า ผมขอใช้โอกาสนี้กราบเท้าประธานคณะกรรมการเลือกตั้งนะฮะ กราบเท้าท่านเลขาธิการ คณะกรรมการเลือกตั้งนะครับช่วย ออกระเบียบกฎอะไรที่มันไม่ให้มาละเมิด สถาบัน หรือมาแตะต้อง112หรือใช้มาตรา112มันเป็นการหาเสียงเพราะว่า เด็กๆบางทีเขาไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์เลยนะครับเวลานี้เนี่ยผม ไปมาหลายที่เด็กๆไม่เคยรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไม่รู้พระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ที่สร้างบ้านสร้างเมืองนะครับตั้งแต่ สุโขทัยธานี อยุธยานะครับ กรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์เนี่ย ทั้งที่เราเพิ่งผ่าน วันจักรีมาหมาดๆเมื่อวันที่6 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ ผมขอใช้ เวลาช่วงนี้นะครับกราบเท้าท่านประธานคณะกรรมการเลือกตั้งท่านกรรมการเลือกตั้ง ท่านเลขาธิการคณะกรรมการเลือกตั้งกรุณาช่วยหาทางออกระเบียบกฎหมายไม่ให้พ่อแม่มดพ่อมดแม่มดทั้งหลาย อีกทั้งปัจจุบันมีทั้งคนทั้งสัตว์มากับจานบินนะฮะมาก้าวล่วงสถาบันมีทั้ง ตะกรวดพังพร นะครับ ครับเอกบางฉลง หรือพัชระพูลเจริญภักดีครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณครับ
บ้านเมือง เป็นหลักฐานมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยปรัชญาติพอเพียง และว่าพระหัวรัชกาลที่9สมเด็จพระเจ้ารัชกาลที่9และสมเด็จพระหัวรัชกาลที่10ความศักดิ์สิทธิ์ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะชาติศาสนาพระกษัตริย์อย่าล้มตรงนี้ให้ได้อย่าให้ใครล้ม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ไม่ยอม อย่าล้มสถาบันหลักของประเทศไม่ได้ ผมยอมตายแล้วเรื่องนี้
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม